เอ้ากล้าไหนก็มาดิ ถึงเจอ
เจออะไรวะ
คน ลูกกูแป๊บนึง เป็น ชิบหายละ เย็น โอ้เรียกพี่โลจังวะ ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้เหี้ยมันบูทด้วยไงดูเรื่องมันดิ ไม่ลดเลยเว้ยถ้าอาร์ตแบบนั้นเราเตรียมฟาร์มอ่ะมีสองอย่างอ่ะ ไม่ได้พี่เล่นฟาร์มก็ได้ บริเวณนี้มันแข็งอยู่แล้ว ผมไม่มีเนี่ยเออสวยสวยสวยพี่ จุกจุกในป้อม โอ้ยมึงเลมแข็งอ่ะแกมีต้นไม้ไหม เดียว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  เห็นไหม ต้องอัพ damage มันตู้มัน ต้องมันฆ่าได้อย่าไม่ต้องไปอัพไปนั่นหรอกแต่มันเอดสับหัวเออ อัพเอดสับหัวมันจะแบบว่าวิ่งตายไปเลยอะ
เอา
เย็น ชิบหายแล้ว ไม่ทัน
ไม่ไหวก็
ไม่มีเหรอ
รีเลือดก่อนได้ไหม
อันติมันเด้งกันข้างแรก
เอามา เฮ้ยพี่ทำไม อ๋อ
ที่มันมีอันตีผมเลยไม่อยากเอาไอ้ข้างแรกอะ
เอาดี จะเช็คเกินนะ
พี่เกวียนมา ระวังเกวียน เฮ้ยไอ้เฮียนี้ไม่มีขวาน ไม่มีขวานนะน้อง บอกมาพี่เอามาเลย
เออพี่เคมแม่งเวลไม่ตามก็ดีอะ
14 นาที 14นาที
พี่เคมไม่เวลตามก็ดีอะ อ้าวโดนที่อะไร พี่เคนโดนไลท์แกงงั้น
เห็นละ ไม่มีขวานมันยังคงไม่มีขวานอยู่อะ
เอาเหรอ
ควีนมันว้าไปแล้วพี่ควีนว้าเอามาเอาไอโอกัน
ไปไหน
เคนไม่มีขวานเดี๋ยวมึง ไปไหนจ๊ะน้องสาวขวานไม่มีเนี่ย
ไอ้ตัวไอ้เหี้ยตัวไม่ไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอ้เหี้ยระบายถูกตัวด้วยกูจะเปิด
สองสาว
ไอ้เหี้ย
เอ็กซ์แลม ยิงมัน ยิงมัน
ไอ้เหี้ยระบาย
ไม่เห็นมันบิดสองดอกเมื่อกี้ เอามัน
กูยิงไม่ถึง
รอเดียว
ไอ้ใบถูกตัวด้วยนะ
เอา มัน
ไอ้เหี้ยตั้งเยตั้งแยะไม่ใบมาใบกู
หันไปสตันพ่อหนุ่มชิงสองตัวโอ้ควาย
อันก็ไปสวนดิสตันโอ้โหกลับไปสวนก็จบแล้วควายเอ้
เหี้ย
ยมึงกดได้ทีละ skill กูเห็น มึงกดสอง skill พร้อมกันไม่เป็น
โ
ไม่วิ่งไปเหยียบมันอีกโอ้โห
อ้ย
มึงไม่วิ่งไปเหยียบมันล่ะ
แต่มึงสับ
ดูดิ จริง เดี๋ยวควีนจะกลับมาพี่รอเลย รอเลยวะ
ก่อน
อย่าออกจากตัวกูเลยนะกูพูดเลย
ยกตัวเอาไอ้ชิคเกอร์นะ เอาไอ้ชิคเกอร์นะ
กระจอกแต่ว่าเฮีย
เหงาจัดเกมเนี้ย
แข็งโดน
ใช่ไหมโดยย่อ
เอามามันวาร์ปทันไหม เอามา
อย่าให้มันวาร์ปดิ
เรามันน่าพี่เกมต้องกลับมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ย กรีดผิดทางสัตว์ กูไม่เคยเห็น
เฮ้ยเอามันนี้ไปกิน ไอ้เหี้ยอย่าบอกว่าไอโอวิ่งข้ามไม่ได้ ตัก
เนี่ยไอ้ด้านหลัง
โอ้ ย
พี่บอลนะ พี่บอลต้องยืนดู
เห็นไหม บอกแล้วมันไม่ช่วยหรอกกูไม่ damage ไม่พอเปิดไปกูตายเองอ่ะ
อย่างกาก
ไม่มีคนซ้อนเนี่ยกู เดกอนไหนเดกอนพี่ <laughs> ตีไม่ได้ร้อนเรื่องหมดหรอพี่ตีมันให้มันตายเลย
อ้อพี่รอลาดอยู่ดิ
ไอ้ควายเอ้ยแต่จ่ายให้มันมี damage หน่อยเนี่ย อุ้ยกูรู้นะพี่กูว่าใช่แล้วแหละมึงกดไม่ทันใช่ไหมพี่พูดมา
ไม่กดทัน
ไม่ผมรู้สึกว่าพี่จ่ายสับมาช้ามาก ผมว่าผมไม่คิดไปเองอะ ว่าสับมันดูช้ากว่าปกติอะว่าผมว่ามัน cooldown ไม่เยอะแล้วนะเวลามัน double edge อะ
ยังไม่กลับอีกเหรอ ใครอ่ะเออใช่ไหมเออใช่ไหม
จริงไหม
ตัวจริงตัวจริงมันวับ
ไปไง
ไอ้คูสแลม
ตีสั้นยังระยะตียังสั้นอยู่
มันตีกูโคตรห่วงเราบอกเลย
ของแก้ใบมาใบมาซ้ำว้า ขวายนั่น
จะไปไอ้เหี้ยมันเล่น
มึงก็ ตัวซ้าย เลือดมันเต็มได้ไงวะ
นี่กูล่อกรีดมันเป็นหนึ่งดอกเลยนะเว้ย
กูก็หาองศาวาร์ปอยู่แม่ง
เออพี่แล้วเว้ยพี่กูมาแล้วเว้ย
จูกู
พี่กูมาแล้วเว้ย คือกูวะ
ต่อให้ก่อนเลย
ให้มึงขำได้แค่ เย้แค่เอาอ่ะพี่กูฟื้นแล้วอ่ะ เดี๋ยว หัวร้อนในพี่ในยามนี้ แต่ยังเราได้ร้องฮะนักเยสเก้
เฮ้ยมาตีป้อมดิไอ้คนสแลม
ติดเกมนี้ เกมนี้กูเข้ากระสอบทรายเลยไม่ค่อยได้เล่น
ไอ้กูก็พูดมาเอโคแบบสถานการณ์นี้แม่งหน้าอย่างหน้าเลย
ช่วง ไม่ใช่ว่าไม่ต้องพุ่งกูไปเอง
เอาว่า เห็นคนลาดอ่ะ
<laughs>
เจ็บวืดด้วยกูต้นไม้
The enemy's middle barracks have fallen.
จบกลางนะจบกลางนะ จบกลางเสร็จที่เราเอาไม่ใช่
ไป
เจ็บเรา
เอาเมกานิซึมมาไฮโล
ไม่อยู่
เอาเมกานิซึมมาไฮโล
ไม่เผาทำไม
ก็สวนมวยมันพี่กูมีเดียก่อน ปรากฏก็ไอ้เหี้ย
อาจจะกำลังเซฟชีวิตใครสักคนหนึ่งไว้ก็ได้
วิ่งเกิดนะ
กลัวมันเลย
กลัวพี่
ตามไม่ทันนะ
ตัดบิ้งตัดบิ้ง มีคนเขย่าว่ะตรงนี้
ตั้งบริการเนี่ย เฮ้ย
อะไรอะ หลังเข้า
จ่ายก่อนแล้วกัน
กูเอาหลังก่อนนะ เออ
เออเอาหลังเสร็จมาเอาหน้าเลย
ไม่เอาป้อมเอาป้อมเยอะเยอะตีป้อมเยอะ
The enemy's middle tower.
<laughs> ไอ้เกมนี้กูกระสอบทรายอย่างเลยกูแทบไม่ได้เล่นเลย
ตีป้อมเลยไม่สน
เออไม่ต้องแม่งตีสองทีตายอ่ะ
ไม่มีมานา
ไม่ใช่หรอกกูกลางงูไว้ตรงไหนแม่งก็ไม่ชอบเล่นงูกันตรงนั้นอ่ะ กูเอากลางงูให้
เออ เอาวะ
ก็ว่าพี่เกมกูตลก พี่เกมว่า ไอ้เจ้า
ไม่ได้ตีควาย
โอ้ยเชี่ยมันยังตีกูได้สัตว์
แข็งอดทนไหม
มานี่เจอกู
เดี๋ยวเกิดนี้ขึ้นมาวิ่งไป
อ่ะ
ดีมันดิเอ
เออเอออะไรวะ
เออ
เอออะไรอะเงิน6,000อ่ะเงิน6,000อ่ะ
จริงๆล่ะ ไอ้เหี้ย ไอ้กูแม่งวายวาย
ฮ่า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 
กวาย
เกือมันเล่นกากเองปกติเอ็กโคแม่งสวยทุกดอกแหละ สมแรงเว้ยตายนี้
ไอ้เหี้ย
Report this player
เซมไปลาซาด้า ไปเยอะ
บอกมันลาซาด้ามีแอคเคาท์ขาย
<laughs> Lazada have account.
<laughs>